เออสวัสดีครับวันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในวันนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงาน แล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนั้นแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ คือตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ก็ต้องมีการแนะนำตัวเองก่อน แล้วก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับก็ผมชื่อธีรพันธ์องสกุลนับชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับ ปัจจุบันนี้อายุ สามสิบหก ปี แล้วก็ประกอบอาชีพเป็น ยูทูบเบอร์ช่องธีรพันธ์องสกุล Channel นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับกับผมก็ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติกิจกรรมเนื่องในงานออกเมรุพระราชทานเพลิงศพพระครูวิสุทธิ์เอ่อพระขออภัยพระครูสุวิธานวรคุณนะครับพระอธิการสุวิทย์โชติวโรนักธรรมเอกอายุ สี่สิบสี่ ปีพรรษา ยี่สิบ อดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่ผ้าขาวเอ่อตำบลวิเชตนครอำเภอเมืองเอ้ยขออภัยอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะณเมรุชั่วคราววัดใหม่ผ้าขาวตำบลวิเชตนครอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางนะครับซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามมันแล้วก็เวลาดังกล่าวนั้นกับผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพจัดเก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ก็ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วง สมุดอซิลไปได้ด้วยดีครับ OK นะครับสุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็หากมีสิ่งเออก็ต้องขอ ลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนแล้วครับหากมีสิ่งผิดพลาดประการใดไปแล้วก็ผมก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะครับผมธีรพันธ์สกุล สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
โทนามรูปนิโรธาส ยตนะนิโรโธสลายตนะนิโรธาภัสสนิโรโธ ภัสสนิโรธาเวทนานิโรโธเวทนานิโรธาตัณหานิโรโธตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธอุปาทานนิโรธาภวนิโรโธภวนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรจันติเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขังขันธัสสะนิโรโธโหติยถาหะเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนชายโตธัมมนัสสะอาสสะกังขาภวัจยันติสัพพายโตปัจจานาติสเหตุธัมมังยถาหะเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนชายโตธัมมนัสสะอาทัสสะกังขาภยันติสัพพายโตขยังปัจจยานังอเวติยถาหะเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนชายโตธัมมนัสสะติทุกขยังติตติมาลเสนังสุโรวะโรภาสยมังคาริสาติอติตังนางวาสมัยยังอัปปติกังเท อา ตังยติรังตังปะหีนันตังอัปปะ
ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส
ยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังทาสิเม อากาสิเม ยาติเมตา จะเมเปตานังทักขินังทัชชาภุเพ กตมโนสรังไนรุนังวาโสโก วายาวันยาปริเทวนานาตังเปตานามาตายะเอวังติตันติยาตโย อายัญจะโค ทักขินาทินาสังฆาหิสุปฏิติตังทิสา กังหิตายาสถานโส อุปกาปฏิโส ยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะโภ ชาจกตาอุราลาปรัญจะภิกขุนมโนปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสทาโสทิ
ภะวันตุเต ลำดับต่อจากนี้ไปพระสงฆ์ท่านนั้นจะได้สวดมาติกา
ของคณะสถาพุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนต้องขอกราบขอบพระคุณพระท่านไพโรจน์ โลสุนทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยท่านประธานในพิธี ที่ได้ให้เกียรติเมตตาในการเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้มาด้วยความเคารพ หลังจากการ ที่พระคุณเจ้าได้เมตตาในการวางดอกไม้จันทร์ เคารพศพและเพื่อปลงธรรมสังเวชเป็นที่เรียบร้อย จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญข้าราชการผู้แต่งชุดปกติขาวไว้ทุกข์ โดยการนำของพระท่านไพโรจน์ โลสุนทร ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ท่านประธานฝ่ายฆราวาสได้นำข้าราชการในพื้นที่ วางดอกไม้จันทร์เคารพศพ และหลังจากนั้นจะเป็นของพุทธศาสนิกชนคณะศรัทธา ในพื้นที่ของวัดใหม่ผ้าขาวต่อแถวกันดีๆนะครับขอทางป่อผู้ช่วยป่อผู้ใหญ่ช่วยจัดแจงคณะสถาบันเฮาเข้าแถวนะครับที่เสียงชุดกะกีก็ดีช่วยลำเลียงฮือกำนะครับเพื่อเป็นแถวสี่แถว นะครับจะได้ออกเข้าออกง่ายนะครับ กับในนามของคณะสถานนะครับ วัดพระขาวต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพระท่าน ไพโรจน์ โลสุนทรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีและเป็นขวัญและกำลังใจของคณะสถาบันเฮานะครับที่ได้เดินทางมาร่วมกันนะครับในวันนี้ทุกท่านทุกคนมาด้วยความเคารพครับ
เจอบ้านไหน มาจากบ้านไหนเลย
อ้าว นั่น อืม อ้าวพอเต็มที่เนอะตั้งไหนกันนี่พอตั้งนอกกันนี่พอเนอะคนนี้ นั่น ตั้งนี้ม้ามสุดเนอะสลาไล่ได้หัวถ้าเป็นเตตุสีม้ามสุดปล่อยมันพอไปกี้ เอาเข้าใจหนี อ้าวนกเตรียมจะเหาะสู่จันฟ้าแล้วเด้อ นกกาละเวกเตรียมจะตามท่านพระครูเหาะสู่จันฟ้าแล้วเด้อ ศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ท่านพระครูจะโปกผ้า โปกขัว ลาวัดพระขาวของเขาแล้วนะ อืม
ปล่อยปล่อยแล้ว เอาเขาทำต้องกดปล่อย คือเขารู้ว่าอะไร
เอา เตรียมแล้วเนอะขวัญออกเวทนกจุ้งจุ้งละเดี๋ยวนี้นะ แต่ยังไม่เลยนะ ฟังใจห้อนเตี้ยรอแหมบึดหนึ่งอยู่ อันนี้เป็นลูกเล่นของสลาเปิ้น นี่ นกตะกี้ เป็นแหมสีหนึ่งตอนนี้ก็เป็นแหมสีหนึ่ง คนเฒ่าคนแก่จะไปแยงเหมือนเนอ ตาจะลาย เนี่ย พอยังจอบ ลำไยก็ไม่ออกหรอก อ้าวพอเนอศรัทธาทั้งหลายพระครูจะโป่งอาฟาจีวรไปหื้อไผก็ จะแบ่งไปหื้อไผก็ แน่เจอไผได้สืบเอาไปเป่งยังเป่งยังก็ก็รอพอเตอะ จะฮือไผฮือไผก็พอเนอะ มาโตไว้สาหลวงพ่อขอน้อมทรงพระหลวงพ่อพระครูครับ อ้าวศรัทธาทั้งหลายคดตังเนอะหลวงพ่อ พระครูวินิตวรการเจ้าคณะอำเภอเจ้าห่มกำลังเดินตามหลวงพ่อพระครูวิทยาสารธรรมกุลก็กำลังเดินตามออกไปเนอะ เออเฮ้ยท่านพระครูแบ่งมือไฟอะไร ทำแบ่งมือไฟก็ปล่อยไฟเอาไปเตอะนะพระครูเนอะ แม่เฮ้ย พุทธาอี ขามมาแก้เหมือน อานิจจังยอดตั้งลงดังบึก สุดจะนึกกึดภาพเก่าเล่าความหลัง ท่านพระครูจากไปแล้วอนิจจัง ภาพเก่าความหลังยังฝังในใจเอ่ย ไฟไหม้ปราสาทงามวิลาศเปิงเปล่า ปะโลโค้งปราสาทหลังนี้จัดแข็งนะสถานทั้งหลายไฟไหม้ตะกี้ไปแล้วโล ยังโค้งสัตว์ส่วนยังของตัวปราสาทไว้ได้อยู่จัดเหมือนก็แสดงว่าสลาปกติไม่จะดีจะนักเหมือนกันเขาใส่ในการก่อร่างสร้างเป๋ง